สองพันบาทกมาประกอบเรือยธนชัยกระดาวนายโยกงการบริหารส่วนตำบลบุญน้ำใส2,000บาทนายโยกงการบริหารส่วนตำบลสายนายการแก่นสารองนายวิรัตห่วงจ้อยกสจร้อยเอ็แล้วก็อคคสสำนักงานเขตพื้นที่การประดิษสารร้อยเขต2อ0 0นบาทสองพารอยเอเขต2อ0 0นบาท ในสมภารรณาคณะกรรมการสํานักงานส่งเสริมกาฬิการนี่ยกขึ้นหน่อยครัสสรสกสสสทได้มาพร้อมด้วยประทิกขอนะคะต้องทุกๆท่านมาด้วยค่ะเคารพสถานในทิธีนั่นก็คือท่านสสจิตราพรสินทุไภัยนะคะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ สมาที่สภาผู้แทนราษฎรร้อยเอ็ดนะคะเราก็จะได้หยุดการแข่งขันไว้สักครู่นะคะก็ที่จะประกอบพิธีนะคะในช่วงนั้นนะคะทางพิธีกรเตรียมให้ผู้จัดการเรือทุกลำทุกประเภทได้นำเรือของท่านมาพร้อมกันทางด้านหน้าประดับพิธีนะคะเพื่อแสดงความรักสามัคคีแสดงาการต้อนรับ ตอนนี้กำลังทำการจัดเพื่อที่จะด้ประกอบพิธีเส้นไหว้รถยนต์ทะเบียนงร้อยเ6็ดนะคะขอความกรุณาท่านได้เคลื่อนรถด้วยค่ะคือออกพรรษาไหลเรือไฟแข่งกันเรือยาวประจําปีก็จะล็อกเรือให้แน่นสนิทกับตัวเรือืผชมเป็นหางเรือนะครับที่สวยงามปั๊ ความของคืนที่ผ่านมาหวานจะเข้าไบรองกับตัวเรือการจัดสารองเมธีมรสนะมันจะมีตัวล็ออยู่ตรงจุดนั้นท่านชมก็จะคลายออกแล้วก็เสียบเข้าไปคือก็สามารถล็อกติดกันได้อย่างแน่นหนาแลตระบทรีสุวิชานยานกิติกุลอดีตรองผู้จอมถวอธุระสอสอีรารอยสุรพลาเชอร์เสียนวารองลายสอดยองพุทุตรพนม ขอเจิงคมาคุลนายแทบ์ประรหัวหน้าส่วนราชก,การเขตอาเภอพนมไกรที่น้องประชาชนมีที่สำคัญของพวกเราผ,ผ่านมาแล้วหนึ่งวันนะคะคือ10ตุลาคมวันนี้สาเดตุลาคมเป็นกำหนดการจัดงานประเทีเรือกำหนดการิการลงทะเบียนแข่งเรือประเทศรุ่ง4ีสีพายและส2สองสีพาย เก้านาฬิกาแจกผู้มีเกียรติร่วมงานพร้อมกันที่บริเวณีิธีเก้านริกาสามสิบนาทีพิธีเดินทางมาาจริบเกียรติจากสอสอจิตราพรสรีสุ้ไทยนะคะนั้นนายกการบริหารส่วนตังหวนพนมกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานทขงไทยนะคะแล้วก็ทำการแข่งขันเบือตามสุขิบัตร แล้วก็สิ้นสุดการแข่งขันเรือยาวเวลาประมาณ17นาฬิกา30นาทีกำหนดการนี้อาจยืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงปรับได้ตามความเหมาะสมขอต้อนรับพี่น้องชาวเรือจากอำเภอต่างอำเภอต่างจังหวัดที่ให้ความสคัญกับประเพณีของพี่น้องชาวอาเภอพะโลงไทยในปีนี้ เป็นบ้านที่เมืองน้องเคยมาร่วมสนามแข่งขันท่านก็มาเหมือนกับทุกปีแต่ปีนี้ความสวยงามนะคะของแม่น้ำทีดูง่ายนั่งดูแบบสบายๆอากาศเย็นดีนะคะสบายแล้วก็ระดับน้ำไม่ลดลงไปเกินประมาณนะคะ,ะระดับสายตาท่านผู้ชมก็ คงจกสนุกสนานเต็มที่ค่ะขอบคุณและต้องรับทุกท่านทุกภาคส่วนนะคะ<า>ประธานประมศึกษาเลขที่สองนายวิรัติโกงช้อยคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกศสอจอและอ,อกกอออปัทนายอุดมศรีมาลัยทนายความและอดีตผู้อำนวยก,การโรงเรียนบ้านดอนแก้ว นายสดเชื like ้ออดีตผู้การโรงเรียนบ้านดอนเจริญประการนายสมคบงไนยพิยีคารนายไัยวันมัวแต่ละลำก็กำลังวอมสนามท่านผู้ชมสวยงามทีเดียว12ฟีพาไยนะครับแล้วก็40สีพายการสนับสนุนสวยทีเดียวสวยงามมากรรยากาะเราจัดการ ก่อนที่จะทําการแข่งขันนะครัะมีการกินข้าวของทีมเรือก็ง่ายๆมีไข่ต้มมีข้าวเหนียวรับประทานแบบเรียบง่ายท่านผู้ชมนะคะปลูกชุดละสิบคำเพราะฉะนั้นการแบบเรียบง่ายนขณะที่วิญญาณยุ่งยากไม่ซับซ้อนทุกท่านก็ลุกขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็สรรีับปะทานแบบง่ายๆนะครับให้มีความพร้อมในการินเลยนี่คือวิธีทีมงานของทีมฝ่ายเรือ ก็จะรับประทานอาหารกันด้วยข้าวเหนียวแล้วก็มีกับอาหารก็มีกินแบบง่ายๆมีน้ำพริกนีไก่ย่างแล้วก็รับประทานกันอย่างอร่อยแล้วก่อนที่จะไปลงแข่งก็จะต้องรับประทานอาหารกินง่ายรับประทานง่ายเนาะไม่ไม่ลำบากไม่ต้องนี่ฮอดปูโดคราบน่ปูโดเนาะโดนี่ไงพ่อโชว์หน่อยสิเนื้อถั่วขอต้อนรับ พลตำรวจตรีสุริชาเข้าจะรับประานวก็อีตรองผู้บัญชาการสแาบเรียบง่ายง่ายง่ายนะครับเห็นมีไข่ต้มแล้วก็มีข้าวเหนียวแล้วก็มีเนื้อทอดบ้านดอนเสานะคะก็เป็นอ่ากินง่ายอยู่ง่ายคุณแม่บัวรินคุณพระสมาน่าณิรินทร่นะคะก็ได้ก็จะได้พักผ่อนเลยนะคะสองทีที่ผ่านมานะคะก็ขอต้อนรับท่านด้วยความเคารพรับประทนให้พานสำคัญกับ ไ,ไม่ต้องใช้บานเราท <mins S 1> ุก <Bard> ป <g Del ire> ีนะตํารวจตรีสุวิจารยาสิติกุลอดีตรองผู้มัญชาการท่านผู้ชมก็ได้จากหมู่บ้านจากบ้านท่าสะอาดนะคะทั้งหมู่แปดหมู่สิบแปดหมู่สิบหกบ้านรัตนวารีมาจนถึงสถานที่องค์การบริหารส่วนตำบลพนมไพรไม่จำเป็นพิธีใรตอออะไรให้ยุ่งยากท่านผู้ชมก็จะรับประทานสักพักเสร็จสรรพเรียบร้อยทางหน้ครับ ให้ตอ,อสื่อภายในอยากจะให้ท่านมาร่วมพิธีเปิดเพื่อเป็นหน้าเป็นตานะครับเจา้าภาพโดยเรือผู้แรกและก็ะเรือเจอ้าภาพขับยอนอยู่นาเจ้าพ่อแสนเมืองเจ้าพออ่อแสนเมือ,อ,องนะครับแล้วก็เรือเรือเล็กขอกราบเรียนเชิญนะครับถ้าเสร็จแล้วรับประทานอาหารเสร็มสองถ้าเวลาตามกำหนดการก็จะ่าาดเลื่อดไม่มาก น้ำปลาฟางข้าวเหนียวมวกกันต้นน้ำต้นน้ำเอาแคมป์จะรักษาแคมป์น้องักแชมป์นะครับนี่กำลังเตรียมก็ขอนเชิญนะราทุกฝ่ายโดยเฉพาะราฝ่ายเใจฝ่ายเชใจและือือนะครับประมาณหนึ่งสอง หนสเรียบร้อยครับวัรังนรังรััวาทำไมหนึ่งสองหนึ่งสองสามัดนี่ดนังนี่แหละจะเอานี่แหละดีใจด้นะครับจะเอาใช่ไหม เทบแทบแสนเมืองเทพบุษเถ้บุแสนเมืองท่านผู้ชมโหเยอะเลยนะครับอันดับหนึ่งแน่นอนนี่นี่ลูกของลำนั้นเนาะอันนี้คือแม่แล้วก็นี่คือลูกพ่อลูกแม่ลูกพ่อลูกคู่กันเนาะ ท่านผถ้บุตรแสนเมืองท่านผู้ชมกำลังเตรียมฝีพายเพื่อจะลงบรรจุให้เต็มอันนี้เป็น12ฝีพายนะครับร่วมแล้วขอขอบคุณท่านวาร ที่ร um ุนแสนนะครับต่อท่านเบนที่ประมแสนเมืองนะครับอักเชียร์ให้กำลังใจด้วยนะครับถูกต้อครับการแข่งขันทุกอย่างตอนนะครับเรื่องใหญ่เกดาเรื่องนี้ต้องันะครับเจา Kereng, takalak bintang, segala yang ni memang. Lomuh lelapkan peralatan, wangi dan penonton nampu, yukkan ini, rap akses tadi diportal.